เรามาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับสาวน้อยใจแฟนครับกระโดดลงบ่อกบหวังให้กบแทะจนขาดใจแต่สุดท้ายนะฮะแฟนหนุ่มก็กระโดดลงไปช่วยไว้ได้ทันนะครับโอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับผู้หญิงสมัยนี้ไม่ค่อยมีเหตุผลครับใช้แต่อารมณ์นะฮะ แล้วดูซิเป็นไงฮะสุดท้ายก็ลำบากผู้ชายจนได้ต้องกระโดดลงไปช่วยนะฮะใช่ไหมคุณชมงาม
ค่ะ <laughs> อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะผู้ชายบางคนเนี่ยก็ค่อนข้างงี่เง่าเหมือนกันค่ะเอาละค่ะไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะคะหนุ่มเครียดค่ะเตะต้นมะพร้าวจนหักทั้งสวนเลยค่ะเหตุเพราะแฟนสาวให้เงินไม่พอใช้ค่ะสุดท้ายเนี่ยแฟนสาวขอชดใช้ค่าเสียหายเดือนละ50 บาทโอ้โห ดูสิคะคุณผู้ชมผู้ชายเนี่ยใจร้อนแล้วก็ชอบใช้กำลังในการแก้ปัญหามากๆเลยนะคะสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงก็ต้องมาตามแก้ปัญหาให้ค่ะ
อ้าวจะไม่แก้ปัญหาได้ไงก็เงินอยู่ที่ผู้หญิงส่วนใหญ่อะนะอ่ะ